เนี่ยขออนุญาตจอดตรงนี้แล้วกันนะฮะ ได้ไหม ทุกทุกคนมา ทุกคนว่าพี่กาฟิลสวยไหม เฮ้ยทำไมเธอสวยจังอะเธอ เธอ เฮ้ยเธอโคตรสวยเลยเว้ยจริงพี่กาฟิลสวยครับทุกคนดูหุ่นดูหุ่นโชว์หุ่นนี่หมุนตัวดิ เฮ้ยหมุนเลย อ่ะโอเคเรามาเคลียร์เรื่องที่แบบบอกว่า แซด แปดร้อย ไม่สวยกันนะผมผมว่า แซด แปดร้อย ผมก็สวยนะ โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel tutaxa happy biker นะครับวันนี้ก็อยู่พัทยานะครับผมตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับก็จะกะว่าจะขออนุญาตเอารถเข้าไปถ่ายรูปข้างในหน่อยครับผมให้มันเห็นป้ายอะไรนะ ป้ายพัทยาตัวใหญ่ๆอ่ะตอนนี้ผมก็เพิ่งออกมาจากเกาะล้านนะครับทุกคนอืม ก็เห็นรูปมันสวยออกมาสวยดีแต่ไม่รู้ว่าเอารถไปจอดได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ แต่รู้สึกว่า สายซิ่งจะเยอะเหลือเกินนะทุกคน โอ้ย และน้ำมันรถก็ยังไม่ได้เติมเลยนะ โดยมีแม่สาวกาฟิลรอถ่ายรูปให้อยู่นะ แต่แม่สาวกาฟิลก็ไปไกลเหลือเกินนะทุกคน เออพ่อครับเขาให้เอารถไปจอดถ่ายรูปได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราก็เอารถเข้าไปจอดถ่ายรูปกันนะฮะทุกคน แต่มันเป็นสวนกิจกรรมแบบ อันนี้นะครับ สำหรับวิ่งออกกำลังกายนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปถ่ายรูปได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่มั้งนะฮะทุกคน ก็เอาเป็นสักพักเองก็มีเด็กวัยรุ่นนะรถสวยๆอย่างนั้นเลย อ่ะ ก็น่าจะได้อยู่นะครับทุกคน เนี่ยขออนุญาตจอดตรงนี้แล้วกันนะฮะ ได้ไหม ซึ่งเราก็เห็นหลายคันที่แบบอยากมันจะออกผมไม่รู้ว่ามันจะมองเห็นหรือเปล่านะมันจะอยู่ในระดับที่แบบอันนี้นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอเป็นถ่ายเป็นภาพแท็กชั่นเหมือนจังหวะที่เราทำงาน เดี๋ยวอ้วนเอามาถ่ายใกล้ๆหน่อยถ่ายใกล้ๆ ตอนนี้รู้สึกว่าฝนก็จะตกแล้วครับทุกคน ก็ให้เดี๋ยวให้อยู่ในประมุมนี้ เดี๋ยวอ้วนถ่ายถ่ายรูปให้หน่อย ทำไมอะครับ ทำไมอะ
มันแบบเหมือนมันแบบซูม ต้องขยับ
มันต้องไกลเหรอ งั้นเอาเป็นถ่ายแบบห่างๆนิดนึงและอ้วนทำเหมือนเขากำลังทำงานอะไรอย่างเงี้ยกำลังถ่ายถ่ายคลิป YouTube อยู่อย่างเงี้ย เออ เฮ้ยอ้วนได้อยู่ ของเขาได้อยู่มามาตรงนี้ เนี่ยของเขาได้อยู่ อ่า เนี่ย ของเขาได้อยู่
เออของหมูไม่ได้
เนี่ยประมาณนี้นะเดี๋ยวแบตเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วนะทำเอาไปเหมือนที่เขากำลังทำงานตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยเขาทำงานอยู่หมูก็ถ่ายไปเลย อ่ะโอเคเรามาเคลียร์เรื่องที่แบบบอกว่า แซด แปดร้อย ไม่สวยกันนะผมผมว่า แซด แปดร้อย ผมก็สวยนะเออ เนี่ย หลังจากคลิปที่แล้วได้บอกว่ามันไม่สวยเนาะเออเนี่ย แซด แปดร้อย แต่งไม่สวยยังไง ของแต่งผมก็ ปั๊มแบมโบผมก็เอาออกไปแล้วขณะผมใส่เป็นปั๊มเดิมทุกคนก็คือ ตัวเนี้ยเป็นของเดิม อ่ะ ก็จะมีแค่กันล้มกันรอย เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นตัวนี้ครับทุกคนเป็น เอ่อ อะไรนะ เกียร์โยงแต่งใส่สีทองอ่าเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะเป็นท้ายพับ นะครับทุกคน ผมว่ามันก็ดูสวยดีอ่ะเออ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะครับทุกคน อ่า แต่ตัวนี้หลวมแล้ววะเฮ้ย เอออันนี้หลวมแล้วเหยียบบ่อย ส่วนด้านข้างนะก็จะใส่เป็นอันนี้หมดเลยนะ ของผมเดี๋ยวเหลือเหลือปีกเนี่ย เดี๋ยวรอผมรอผมมีตังก่อนอ่ะรอพี่มีตังก่อนเดี๋ยวพี่จะไปใส่เป็นคาร์บอน ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนนะฮะทุกคน ส่วนซิลหน้านะครับซิลหน้าก็มีหลายตัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซิลอะไรเขาเรียกอะไร ทรง ทรงเดิมแหละเออ เนี่ยของแต่งพี่ก็มีประมาณนี้ดูรวมๆแล้วก็ไม่เยอะ แต่ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกันสะบัดของ วาย เอส เอส นะครับสีแดง เดี๋ยวส่วนแฮนด์ก็จะใส่เป็นสีทองนะต่อไป พี่ว่าจะใส่เป็นสีทองอืม ส่วนเบาะ เบาะของพี่ก็จะใส่เป็นแนวคล้ายๆว่าเออ ดัน ถ้าถ้าปกติแล้วจะให้ให้ดูดีมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะเป็นเป็นเจิดๆอ่ะอ่ะให้มันเจิดขึ้นแต่ส่วนของพี่ใส่เพื่อที่จะมีคนซ้อนนะทุกคนก็คือมันดันคนซ้อนไว้ ตรงเนี้ยโดนกระเป๋าพี่ไป โดนกระเป๋าพี่นี่ขาดหมดแล้วไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเพราะว่าพี่ ซื้อรถมาเพื่อใช้งานไม่ได้ซื้อมาเพื่อแต่งสวยอะไรอยู่แล้วแต่โดยรวมพี่ก็แต่งได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์กลุ่มอะไรประมาณนี้เยอะแยะไปหมดนะครับทุกคนอืม ส่วนล้อ ล้อนี่เป็นล้อเดิมนะครับผมมาจากศูนย์เลยตัวล้อเป็นล้อเดิมมาจากศูนย์นะครับ ส่วนโช้คก็เป็นโช้คเดิมอืมตัวเนี้ยผมได้เอา เป็นสีได้ได้แกนทองนะครับโช้คเป็นโช้คเดิมได้แกนทองติดสติกเกอร์ โอลินเนี่ยแต่ว่ามันจางๆไปแล้วแหละ อืม ก็มีกลุ่มน้องๆเนี่ย รถหลายคันนะฮะเป็นรถเล็กก็สวยทั้งนั้นเลย ก็มีคันที่สวยเยอะแยะไปหมดเลย ดูแต่ละคันเนี่ยแจ๋วทั้งนั้น ฝั่งนู้นก็สวยนะ รถเล็กเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะไปลงสนาม ผมก็จะมีรถเล็กไปลงสนามคลองสิบสี่นะครับทุกคนต่อไป ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ทำเครื่องโดยช่างจิ๋วนะครับผมอืมช่างจิ๋วเทอร์โม อ่าช่างจิ๋วนี่ก็คือเพื่อนผมเองแหละ เดี๋ยวแพ้ชนะ ผมไม่รู้ยังไงแต่ที่แน่ๆผมว่าอยากตอนแรกผมอยากแข่งแหละแต่มันบอกว่าน้ำหนักตัวผมเยอะผมหนักเกือบแปดสิบเนี่ย อืม แต่ตอนเนี้ยฝนตกแล้วทุกคนเห็นป้ายพัทยาปะ สาวๆสวยๆอย่างนั้น เฮ้ย ทุกทุกคนมา ทุกคนว่าพี่กาฟิลสวยไหม เฮ้ยทำไมเธอสวยจังอะเธอ
หน้าเมาเรือ
เฮ้ยเธอโคตรสวยเลยเว้ยจริงพี่กาฟิลสวยครับทุกคนดูหุ่นดูหุ่นโชว์หุ่นนี่หมุนตัวดิ เฮ้ยหมุนตัวอีกแล้วน้องแมวน้องแมวหาย ทุกคนน้องแมวหายเข้าป่าเว้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ไม่หายเดี๋ยวพี่เขาต้องโทรมาให้แน่ๆพี่เขาต้องโทรมายังไงพี่เขาต้องโทรมานะ อันนี้ก็เป็นกลุ่ม รถซิ่งนะผมไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเหมือนกัน ก็สวยดีเป็นสติกเกอร์กลุ่มเดียวกันหมดเลยนะครับทุกคน นี่ เป็นกลุ่มรถเล็กเหมือนกันนะเนี่ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันนี้เป็นตึกร้าง อ่ะพี่ก็ไปทำอะไรอ่ะ โอเคยังไป
ฝนตกแล้วทุกคน
อืม เนี่ย อันนี้เป็นเว็บเว็บร้อยยี่สิบห้าซักห้าสิบสามนะครับลงคลองสิบสี่แข่งสองร้อยเมตรนะแต่ละคันอ่ะเรามาดูกันว่าคันไหนจะแรงกว่ากันนะครับทุกคน อ่ะคันนี้แน่ไม่เบาเป็นไง เออแน่ ไปแล้ว อ่ะ ไปของเราเดี๋ยวเรารอแม่กาฟิวกันสำหรับของเรา เก็บเก็บเก็บ อ่ะพุงออกแล้ว พุงเธอออก นี่เน่เน่เน่
เธอบูลลี่ฉันเหรอ
ฉันไม่ได้บูลลี่เธอมาเดี๋ยวฉันเอานี้ใส่กระเป๋าให้
ฉันไม่แคร์ว่าฉันจะมีพุง
อืม ใครว่าทุกคนว่าพี่กาฟิวสวยก็มีอยู่คอมเมนต์อยู่นะครับผมว่า อยากเห็นพี่กาฟิวล้างรถ เขาอยากเห็นพี่กาฟิวล้างรถนะครับ ก็พี่กาฟิวไม่ได้ล้างรถเนาะ ช่วงนี้ไม่ล้างรถ
ไม่ล้างค่ะงดล้างรถ ไม่มีค่าตัวจ้า
ล้างรถฟรีอะครับ โอ้ แรงแต่มา พี่จะคันคักคัก <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาเสื้อแขนยาวก่อน เราลืมเสื้อแขนยาวได้ไงเนี่ย ท่อลั่นนะฮะ เดี๋ยวเขาด่าเอา ค่อยๆขี่นะครับทุกคน มันก็อยู่ในซองตัวเมืองพัทยาพอดีแหละ มันก็ ช่องมันแคบ มันก็ลั่นๆอย่างนี้แหละ เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่รู้เลยว่าแยกไหน
ลั่นเป็นบ้าเนี่ย โอ้ สวยว่ะ
เข้ามาลึกแล้วนะ ถนนแบบเมื่อก่อนอ่ะ เคยเข้ามาตรงนี้แบบคนเยอะ
เธอจำได้ไหม
ไม่ใช่ทางนี้
เฮ้ย น้องเหมียว หลายตัวเลยเนี่ย ไปอยู่กับพี่ไหม เฮ้ย ที่รักเขาก่อม็อบอะไรกันอ่ะ ฮะ
อยู่ข้างในทางหรอ
ไปได้ เออ เอาเขาทำเขาทำอะไรกันอ่ะ
ร่วมงานหรือจะออก
อ๋อครับ
ออก
อันนั้นเขาทำอะไรกันครับ
อ่า
ตำรวจเหรอนะ
มันเป็นงานคลาสสิกมอเตอร์ไบค์เขาวัชรินทร์ เขาจัด คลาสสิก
อ๋อ มอเตอร์ไบค์จัดมอเตอร์ไซค์คลาสสิก
อ่ามอเตอร์ไบค์คลาสสิก ครับผม
งั้นเราออกดีกว่าออกทางไหนครับได้
ออกทางซอยนี้ก็ได้ซอยซอยสิบห้าขวามือนี่ก็ได้ครับ
อ๋อขวามือก็ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย
ครับผม
คือเป็นเป็นงานโชว์รถอย่างนี้เหรอครับ
อ่าเป็นงานโชว์มหกรรมของวัชรินทร์เขาเว้ยวัชระ
อ๋ออ๋ออ๋อวัชรินทร์
ใช่ครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ครับผม
ดูกับลูก
เออ
เธอขับเบาๆก็ได้หรอก
ซอยนี้ใช่ปะ ถูกไหม
อ๋อซอย
ที่รักอยากไปดูไหมอ่ะ เอาไปยกล้อเหรอ มันยกล้อกันเหรอ
เขาให้รถเหรอ
วัชรินทร์ ใช่ ยกล้อดีดคาร์ดนี่แหละ
อันนั้นคือถูกกฎหมาย
อะไรนะ
อันนั้นคือถูกกฎหมายเหรออันรถเหมือนกันเหรอ รถคลาสสิกเหรอ โอ้ยลงข้างหน้าไกล
จำได้แล้ว
ๆอ๋อที่ว่าเขาเคยมาครั้งหนึ่งในซอยนั้นน่ะเคยพักโรงแรมข้างในด้วย เมื่อก่อนนะคนเยอะ
ว้าว เราต้องออกขวาใช่ไหม อะไรวะ เฮ้ยที่รักไม่ใช่เนี่ย เฮ้ยที่รักคนละทางแล้ว เส้นโรงเรียน
โอ้ยอันนี้จะกลับบ้านแล้วไหมเนี่ย หรือจะไม่เอา
ท่อฉันลั่นมากเลย
น่าจะออกแล้วแหละ
ครับ ว้าว เมืองพัทยามันดีอย่างนี้นี่เองทุกคน ของสวยๆเยอะเลยอ่ะ เออ อ๋อ เมืองพัทยานี่แหละเขาเรียกเมืองพัทยาเมืองฝรั่ง ของสวยๆเยอะนั้นเลยไม่ว่าคนไทยก็สวยอ่ะ ที่รัก
อันนี้มันจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
ฮะ
มันอยากจะกลับบ้านเลยอ่ะ
กลับบ้านเลยก็ได้นะถ้างั้นนะ
เออไม่ต้องเอาเลยเราซื้อใหม่มีอะไรไหมในกระเป๋าอ่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ผมมีเงินด้วยปะ
ไม่มีไม่มี น่าจะไม่มี ดูดิ โอ้ ตามข้างทาง คักขนาด ฝนก็จะตกว่าฝนละเนี่ย โอเคครับทุกคน อ่ะ สำหรับเมืองพัทยานะครับทุกคน เมืองพัทยาเขาก็มีของดีกันเยอะมากมายเลยครับทุกคนนะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ยังไงผมก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ งั้นให้ดูภาพประกอบที่ถ่ายรูปเมื่อกี้แล้วกันนะครับ ผมการทำงานผมแล้วก็รูปสวยๆที่มีคำว่าพัทยานะครับ ผมโอเค เมืองดีพัทยามีเยอะนะครับ ผมของดีพัทยามีเยอะพูดผิดอ่ะโอเคครับสวัสดีสวัสดีครับ